ทำไมผมถึงชอบไปร้านขายหนังสือ แทนที่จะไปห้องสมุด อย่างแรกเลยนะครับ ร้านหนังสือชื่อดังอย่าง B2S หรือร้านหนังสือแบบ C1 Book Center นะครับ มีข้อดีตรงที่ว่ามีหลายสาขานะครับ หลายจังหวัดและใกล้บ้านใครหลาย ๆ คนนั่นเอง และแน่นอนว่าหลายจังหวัดนะครับ หรือหลายอำเภอเนี่ย การไปห้องสมุดประชาชน หรือห้องสมุดของมหาวิทยาลัยของรัฐเนี่ยมันห่างไกลและยุ่งยากนะครับ เพราะห้องสมุดของหลายมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับมักจะเก็บค่าบริการนะครับ เช่น ค่าบำรุงรายปี หรือค่าแรกเข้าสำหรับบุคคลภายนอก ซึ่งมันยุ่งยากนะครับ รวมไปถึงหลายห้องสมุดมหาลัยของรัฐเนี่ย มักจะมีหนังสือเก่าๆนะครับ หนังสือใหม่ๆเนี่ยไม่ค่อยจะมานะครับ หรือนานมากกว่าหนังสือใหม่จะเข้ามา อาจเนื่องมาจากความยุ่งยากในการจัดซื้อจัดจ้างนั่นเอง ซึ่งต่างจากร้านขายหนังสืออย่าง B2S หรือ C1 นั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ย B2S และ C1 เนี่ยนะครับจะมีโซนให้นั่งอ่านฟรีนะครับ จะมีหนังสือที่ให้เราอ่านฟรีได้เป็นหนังสือตัวอย่างนั่นเอง และจุดแข็งของร้านขายหนังสือก็คือส่วนมากจะตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้าทั้งขนาดกลางและขนาดใหญ่ เรียกได้ว่าการไปห้างสรรพสินค้าเนี่ยมีแอร์นะครับ มีร้านขายอาหาร มีห้องน้ำเข้าสะดวกและเข้าฟรีนั่นเอง และที่สำคัญร้านขายหนังสือพวกนี้เนี่ยนะครับจะมีหนังสือขายดี หนังสือยอดนิยม หนังสือใหม่ๆ เข้ามาอยู่เสมอนั่นเองทำให้เวลาเราไปนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยเราจะมีโอกาสได้อ่านหนังสือใหม่ๆ หนังสือขายดี หนังสือที่มีคุณภาพติดท้องตลาดแน่นอน และร้านขายหนังสือนะครับเขาไม่ได้เก็บค่าเข้านะครับ เข้าไปดูหนังสือไม่ซื้อเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ อย่างร้านหนังสือ C1 Book Center เนี่ยบอกชัดเจนนะครับว่าให้เด็กๆเข้ามาอ่านหนังสือในร้านได้ฟรีนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นนโยบายที่ดีมากๆเลยทีเดียว การเดินทางที่ง่ายนะครับ สถานที่ที่สะดวก การมีหนังสือใหม่ๆ เข้ามาอยู่เสมอเนี่ยทำให้คนรุ่นใหม่และผมเนี่ยนิยมไปอ่านหนังสือที่ร้านหนังสือมากกว่าจะไปห้องสมุดนั่นเองนะครับ